พ่อ อยู่ไหนเนี่ย
อยู่อุทยาน หลวงปู่ทวด
อ่าที่จังหวัด
จังหวัดอ่างทอง
เฮ้ยไม่ใช่อยุธยาเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้อ่างทองแล้วเออ
นี่ไงเขาเขียนพระนครศรีอยุธยาอยู่เลย
แต่เออมันอยู่ระหว่างอยุธยากับอ่างทอง
อา
ถ่นนสายเอเชียแหละก่อนถึงไอ้ ไอ้อะไรอำเภอท่าเรือ
อ่านี่
หน่อยหนึ่ง
พุทธอุทยานมหาราชวัดวชิรธรรมมารามนะครับ อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็น วัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับอยู่ตรงไหน ซึ่งหน้าวัดเนี้ยก็จะมีเป็น ร้านค้าเยอะมาก ใครที่ไปแถววัดใหญ่ชัยมงคลไปอะไรมาแล้วสามารถมาเดินช่วงนี้ได้นะเขาเปิดถึงประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนะครับ
เนี่ยดูคนเยอะมาก
ใช่ครับคนเยอะมากร้านค้าดูดูดีนะ
ตลาดแตก
ดูของสดใหม่น่ากินนะครับ นี่โอ้ยหอม นี่จ้อป
จ๋อู หมึกย่าง
มีไข่หมึกด้วย นะครับ นี่ขนมกล้วย อ๋อขนมกล้วย อืมนะครับแล้วก็มีพวกสมุนไพรต่างๆนะครับ ขนมขนมโอ้ยดูร้านดูจัดได้น่าน่า น่าทานนะเพราะเนอะ
ใช่จัดเป็นระเบียบสองข้างทาง
ดูสะอาดตา ใช
ทางเดินก่ว้าง
อันนี้เนยกรอบเหมือนที่เราเคยขายเลย นะครับ
เดี๋ยวไม่เก็บเข้าไปภาพกัน
อ่า คุณเล็กของน่ากินไหมดูดูดูน่ากินเนอะ
ที่นี่ดีมากเลย
เออ
ดีมากเลย
ตลาดดีมากเลย
นี่ไอไอติม วันออกปาก
เออ
เอส
ไดโนเสาร์เกส
อ่า
ไดโนเสาร์ฟันออกปากเลย เออเหอ
นี่เนยกรอบ กลับมาทำไหม
นี่
นึกถึงอาชีพเก่าที่เคยทำเลย
<laughs>
เขาทำเก่งนะดูนี่ไง โอ้พับสวย เขาพับสวยด้วย นะเขาพับดีมากเลยเกส
นี่แล้วก็มีเครื่องทำอะไรนะปลาหมึก
ปลาหมึกบดปลาหมึกปลาหมึกบด
ใช่ครับอุ้ยขนมครก
หนึ่งทุบไม่ใช่เหรอ
แม่ขนมครก
เออ
น่ากิน อุ้ยมีหลายร้านเลยไส้กงไส้กรอกขนมปัง
อย่างช้อนไปก่อพร
ไม่รู้
เดินเลยเดินเลยซื้อไปก่อนดีกว่า
ป้าพร
ไม่เอา
เอาไปเพิ่มอีกร้อยนึงแล้ว นี่ อุ้ยนี่ขนมเขาเรียกปั้นหยิบใช่ไหม ปั๊บจิ๋วปั๊บจิ๋ว อันละสองบาทน่ากิน เดี๋ยวเรามาซื้อไปดีกว่า ถือว่าเป็นตลาดที่ดีนะครับใครมาไหว้พระมาเดินได้เลยอ่ะจากอยุธยาไม่ไกลนะจากตัวเมืองอยุธยาประมาณ สามสิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับมีร้านค้าเยอะแยะเลยนะ น่าทานมาก บรรยากาศดีจริงๆครับดูที่ อืม นี่
เปรี้ยวมากเลย อืม
กายทรงกายศาสตร์ขนม เยอะเลยครับ แคบหมูติดมงติดมันห่อเล็กห่อใหญ่มีหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ
มีแก๊สหมูกระจก ของขายที่นี่ดีมากเลยนะ
เออของขายเยอะมากเลย
จัด จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยหน้าเดินของแต่ร้านเนี่ยจัดสะอาดสะอาดมาก
อืม ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้เลยตลาด ตลาดอะไรนะเกส
ตลาดของวัดหลวงปู่ทวด
ใช
อ่่า เสิร์ชว่าวัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
มะม่วงเบา
มะม่วงเบาแต่แสดงว่าไม่ถึงโลใช่ไหม ถึงโลป่ะ
ว่าไงนะ
ไม่รู้ว่าตลาดนี้เขามีทุกวันหรือเปล่าเนาะ แล้วถามว่าหาเรื่อง อะไร
นี่รับสมัครพนักงาน
โอ้แสดงว่าขายดี
นี่ก๋วยเตี๋ยวเต็มคำ
ตลาดนี้เปิดทุกวันไหมครับ เปิดทุกวันเนาะ เปิดทุกวัน
มีหอยทงหอยทอดมีอะไรด้วยนะครับ มาทานได้เลยนะครับผม
ไปต้องอยู่คน
นี่มีหลายร้านเลย
แล้วตลาดเรานี่เปิดตรงนี้เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
นี่มี ข้าวกะเพราแซลมอนไข่เยิ้มหกสิบเก้าบาท
มากินนี่ไหม
ข้าวผัดต้มยำ
เออมันไปนู่นหรอตลาดกลางตลาดกลาง
ข้าวก้อนหมูกรอบนี่โอ้โหมีเยอะเลยนะครับ
เนี่ยสามสิบ
นี่แล้วก็มีผัดไทยด้วย โอ้ผัดไทย ขออนุญาตนะครับโอ้ผัดไทยน่าทานมากเลย
ใช่แล้วเขา
ผัดไทยไข่เยอะ
อืม
บอกไข่ยังไม่สุกก็เยอะมัน
<laughs>
น่ากินมาก
นะครับ นี่นะครับมีโหร้านเยอะมาก มันก็จะมีพวกร้านเสื้อผงเสื้อผ้าของฟงของฝากอะไรนะครับมีเยอะเลย นะครับ โอ้ยสวยกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
เออ
โอ
อืม้
เสียเสียดายอ่ะ พ่อเอาตัวนี้ไหมลูกซื้อให้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ดีไหม
แต่ว่าเหมือนกันเอาแต่ผ้าผ้าผ้านี่ดีกว่าวะ
โอ้เหมือนกัน เดียวกัน
เหมือนอันเดียวกัน
เออ
อันนี้แพง โอ้
อืม
ดูอะไรไว้ นี่ไงต้มโค้งปลาย่าง
ต้มของของปลาย่างแล้วก็
นี่
ปลาทูเค็มต้มเค็ม
ปลาเออ
ปลาตะเพียนต้มเค็มโอ้โห
นี่นะครับราคาประมาณนี้เลยนะครับ
เอาอ่ะ
มีเป็ดด้วย เป็ดก็น่าทานนะครับ วันนี้เรายังเดินไม่ถึงองค์พระเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่เราต้องเดินข้ามน้ำไป มีตรงแมงกะพรุนย่างไม่ไม่เคยกินแล้วแมงกะพรุน
เอาเลยไหม
เออ
เอากี่ไม้
มันเป็นส่วนไหนของมันแมงกะพรุน
อ่าเป็นตัวของแมงกะพรุนเลยครับ
เหรอ ไม้ไม่ใช่เหรอ
ครับผม
เขามาฝึกกันเอาห้ามาห้ามา
ไปเนี่ย
เป็นอะไรอะไรนะน้องอะไรนะ แมงกะพรุนครับ เออแมงกะพรุนย่าง
แมงกะพรุน โอ้โห
ขายขายทุกวัน แล้วแล้วที่นี่เปิดทุกวันป่ะ วันธรรมดาคนเยอะไหม อ๋อแบบว่าผูกกับทัวร์ไว้เนาะ ก็คือแผงแถวนี้ไม่ว่า
นี่พ่อเขาซื้อแมงกะพรุนเดี๋ยวให้ลองชิม ร้าน นี่
ลาดเลยลาดเลย
ร้านร้านข้าวน่ากินไหม ร้านข้าวเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เออ
ร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวมีต้มโค้งปลาย่างอะไรด้วยนะ
เออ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 ไป
ร้านนี้
ไปกินไป
สุกดิ แมงกะพรุนย่างลองชิมดูดิ
เอ้า แมงกะพรุน
มันก็เหนียว
มันเหมือนไม่สุกเลยว่ะนะ
ดูแล้วน่ากินสุกมันต้มมาแล้วแมงกะพรุนต้องต้มมาก่อนอยู่แล้ว
จิ้มไปเดี๋ยวจิ้มไปเลยหลายๆ ชิ้นใหญ่ ถือดีๆนะเดี๋ยวตก เออ อย่าเคี้ยวอย่าเขี่ยมาก จะเอาไอ้นี่จะเอาไอ้นี่จะเอาน้ำพริก
มันไม่แข็งหรอก
เออนี่เอาชิ้นนี้ไปเลย
กรึบกรึบไหม รสชาติเป็นไงใช้ได้
อืมเอออร่อยอ่ะกินเลย
อ่ะเราชิม
เอาไปเดินไปก่อนเร็ว
เออเดินไปก่อน
ไปไหว้พระ รู้จักเปล่า
ไม่รู้จักลองชิมไหม
<laughs> ขนมวง เดี๋ยวซื้อตอนที่ไปกินข้าว
เออเดี๋ยวพักกลับมา
ขากลับไม่มีจริง
อืม
เอาเถอะอีจิ๋ว
อ่ะนี่เราถึงจุดที่จะเดินไปหลวงปู่ทวดแล้วนะครับ
แต่ตลาดไม่สุดนะตลาดเดินไปนู้นได้อีก
อ๋
เออ
นะ
อ
ตลาดไป
ใช่แล้ว
จำได้ไหม
ใช่แล้วเรากางร่มกันใช่
นี่ ใช่
ฝนตกไหนสงกรานต์
นี
เออ
ตก่น้ำสงกรานต์แล้วก็ต้องสาดน้ำไปไง
หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ
นี่เปียกเสื้อก็สวย
นี่นะครับ
เสื้อก็สวย
โอ้เสื้อหมาเสื้อแมวน่ารักเลย
ใช่
โอ้
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินตรงนี้เดี๋ยวรอป้าไพก่อนเดี๋ยวเดินด้วยกัน ดูนี่แป๊บหนึ่ง
แม่เสื้อสีนี้สีเหลืองสวย
อืม
ตัวละร้อยห้าสิบ
อือหือ
สวยนะ
สวยสวย
นี่เป็นร้านเสื้อนะครับ แล้วก็มีร้านของเล่นแล้วก็ มีของอยู่นะเดินได้ต่อเพิ่ม
ใช่ ตลาดเขาเยอะมากของขาย
อืม
ยาวๆเลยเนี่ย
นี่มีคั่วป๊อปคอร์นด้วยนะ สดๆเลย
อืมนี่เกส
นี่จัดสรรหวาย
ทำแบบโบราณนะเกส เนี่ยให้เขาดูหน่อยเนี่ยแบบโบราณเนี่ยแต่ก่อนเขาทำแบบนี้เลย
อืม
อืม โบราณจริงๆเลยเนี่ย หาดูยากนะเนี่ย
อ่าก็ไม่มาก็ไม่ได้ดูไง
ใช่ ใช่เพราะเขาไม่มีแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดินไปไหว้หลวงปู่ทวดใช่ไหม
อืม ใช่
เดินไหวไหมเนี่ยแดดร้อนเนี่ย
นะ
ฮะ
ฮะ
เดินไหวไหมแดดร้อน
มีร่มเขามีร่มให้
อ๋อเพราะอุทัยเป็นไงบ้างเนี่ยปวดท้อง
ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
เออต้องรีบนอนพัก
วันนี้เลยไม่ได้ทำคลิปถ่ายคลิปเลยให้เจ้าลูกชายถ่าย
เออ
ถ่ายเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไม่เคยถ่าย
ใช่ ใช่ นี่นะครับใครที่มาไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่องค์นี้นะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับว่าที่นี่เขามีร่มให้ยืมนะครับผมนี่ ร่มให้ยืมนะครับ ซึ่ง ร่มอาจจะชำรุดนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็ต้อง นั่นไปนะครับผม อ่านี่มีร่มให้ยืมนะครับ อ่ะ คุณแม่ร่มแต่แม่ต้องดัดแปลงเขาหน่อยนะร่มเขาจะหักนิดๆหน่อยๆหมดแล้ว
ที่อื่น นี่ไงมันมีที่เสียบลูกไม่ได้หักลูก
ไปกลางลองกลางดูสิอ่าใส่อันหนึ่ง
ได้ได้ได้อันนี้มันหลุด อีกอันนึงใส่สอง สองอัน
ป้าป้าพายยังไม่มาเลยเหรอ
ตอนใส่ผิด
นู่นเขาเดินอยู่นู่นเขาเคี้ยวงับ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 อยู่ตรงนู้นน่ะ
แล้วคุณจะใส่ยังไงเนี่ย
กินไอติมแล้วนู่น
ตอนต้องใส่ตรงนี้เออ
เริ่มไป นี่นะครับร้านอาหาร สุน นี่ร้านอาหารสุนนะครับลุง ลุงอุดลุงอุนะครับ
ทำอะไรอยู่
ร้านอาหารแปดริ้วนะครับวิวตรงนี้เลยครับ ข้างๆหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับผม เอาคุณเล็ก กินแมงกะพรุนเคยกินเปล่า
ไม่เคยจะลองดู
อ้าวแล้วก๋วยเตี๋ยวเราใส่อะไรไม่ได้ใส่แมงกะพรุนเหรอ
ใส่เห็ดหูหนู
เราใส่หนูหนู อ่า
อืมอร่อยกรุบกรุบ
อืม
อืม กรุบกรุบพี่ไพทำอะไรอยู่อ่ะ
เขาก็กำลังเสี่ยงโชคกันอยู่จ้ะ
ผมจะกินร้านนี้ก่อนแล้วไปดูร้านข้างใน ไปกิน
อืม
สองร้านอย่างละอย่าง ให้ลองชิมดิ
ให้กินให้พี่ไพลองกินอ่ะกินเลย
ป้าภัยบอกกินแล้วจนต้องไปซื้อไอติมมากิน
นะ เห็นไหม
ไม่ได้เลยนะ ไม่เหมือนต้นฉบับ
มากินจนจนเป็นแดดร้อนเนี่ยนะ เออลองนะ
เราไม่ใส่น้ำตาล
ฮะไม่ใส่น้ำตาลไง
หวานแล้วมันมัน
น้ำตาลทำไม ใส่ถุงร่มให้ มา วางอย่างนี้สิ อ่ะน้องยก เออ น้องพอ พี่ไปมาเร็ว ไม่อะไร อยู่ในร่ม
วิวก็เป็นริมน้ำนี่เลยนะครับ
น้ำลาดพระตรงนี้ถึงนู่นเลย
เอาสักอันไหม ยืมไหม
เอาเหรียญบาทมา
เดี๋ยวเอาของวางก่อนนะ นี่เรามีคนมาถึงก่อนแล้วนะครับคุณอำพร เดี๋ยวเราของวางก่อน
โอ้ย
อ่า เอา เดี๋ยวเอาเหรียญให้คุณ คุณละเอียดเขาไปโยนเพิ่มก่อนนะบังเอิญนะคุณบังเอิญเขายังโยนไม่ได้คุณเล็กไปโยนไหม
ค่ะ
นี่นะครับก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมด้านหน้าตรงนั้นก็จะเป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ คุณแม่จะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า เข้า เป็นทางเดินไปหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ นี่เลย อันนี้ครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอำเภอมหาราชนะครับ องค์ใหญ่มากครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มาที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่วัดสุดท้ายที่เราจะแวะในวันนี้นะครับแล้วเราจะไปที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านครัวมะนาวต่อนะครับอ่าวัดนี้ แนะนำให้มาไหมแนะนำมากครับสำหรับคนที่ต้องการทางไหว้พระนะครับไหว้หลวงปู่ทวดแล้วก็ต้องการหาอะไรทานนะครับมันเหมือนตลาดน้ำเลยครับแต่ว่าของอ่ะที่เนี่ยทุกร้านน่ะดูสะอาด ดูจัดเป็นระเบียบมากกว่าหลายๆตลาดที่ที่เคยไปมานะยังไงถ้าใครไปแวะไปอยุธยาไปไหว้วัดใหญ่ชัยมงคลไปวัด อ่า วัดมหา วัดอะไรนะ วัดใหญ่ชัยมงคล คือถ้าใครไปไหว้พระเช่นวัดใหญ่ชัยมงคลวัดพนังเชิงหรือว่าวัดมหาธาตุอะไรเงี้ย แวะมาที่นี่ได้นะมันไกลจากตัว อยุธยาประมาณสักสามสิบนาทีก็ก็ถึงแล้วนะครับไม่ไกลมากแต่ว่าคุ้มค่าที่จะมานะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ครัว ติ๊ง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 ร้านครัวมะนาวใช่จังหวัดอยุธยาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ